สวัสดีละกาทักทายครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทั้งใน YouTube และก็ทางเพจครับ กระผมใจดุงกระต้อนคนบอกคนจากครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่น้องครับ ใหม่ล่าสุดนะครับพี่น้องเดินทางเข้าสู่ครอบครัวหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับ เมื่อนี้28 เดือนเมษายน 2565 ได้มาเมื่อวานย่ำมือแรงครับพี่น้องสำหรับคันนี้นะครับคูโบต้า MU 4902 นะครับ <laughs> รถไถบ่พ่อใส่ครับผมเลยออกใหม่เมื่อวานนี้ครับพี่น้องเพิ่นมาส่ง จากบริษัทคูโบต้าเจริญชัยเดชอุดมนะครับ ไอออฟ เป็นคน control นะเป็นกัปตัน <laughs> กัปตันรถไถ ซื้อทอมาใส่ให้ไหมพร้อมเมื่อเช้านี่ครับ ใส่ทอไหม ใส่ เหล็กค้ำหลังคานะครับ คันนี้นี่เป็นเครื่องอันเดียวกันกับ L5018 ครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเขา สู่ครอบครัวหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับ อู้ รถดำก็ได้เอ้า เข่าสุดเข่าสุดเลย อันนี้ผมเดามา ในราคา100,000เลยครับพี่น้องเงินดาว100,000แล้วก็ มันมีซอยดาวซอยหันซอยนี้ สรุปแล้วได้จ่ายอยู่ <laughs> 43,000 ครับ 43,900 เอาบอกราคาให้พี่น้องฟังนะครับ คนละคนอาจจะอยากได้นะครับ ก็จะซื้อรถ ใหม่นะครับบ่มีเงินซื้อรถเก่าบ่มีเงินซื้อมือสองครับพี่น้อง การที่ซื้อ มือสองก็ต้องซื้อสด นี่บ่มีครับ <laughs> มีเงินอยู่ 3-4 หมื่นแต่อยากได้รถไถ เอาเลยครับ นี่แหละก็เอามาใส่งาน พ่อได้ใส่พ่อได้ดันครับพี่น้อง ตั้งแต่เหล็กค้ำ หลังคานี่ก็ไป 3,000 2,900 เนี่ย ท่อก็ไป 2,900 2,990 ครับ ไม่นี่ดันดีขนาดดอก แห้งดีครับสำหรับรุ่น MU นี่เฮ็ดไว้สดันดินอย่างเดียว อย่างดีเลยล่ะ ดีกว่ารุ่น L หลายครับ รุ่น L นี่เหมาะสำหรับมันไปไถนานะครับอันนี้น้ำหนักหลาย2 ตัน 1ครับ อันนี้2 ตัน 2 ตัน 1รุ่น L นี่2 ตัน 4กว่าๆนะครับ ต่างกันอยู่700 กิโล น้ำหนักการดันก็เลยดีกว่านะครับ อันนี้ ถมที่ของร่วมสินไทยถมที่ของยันมาครับจะเอารถไถคูโบต้ามาดัน <laughs> เอาว่ากันนะครับทักทายพี่น้องครับ หลายๆมือหลายๆเว้นครับบ่ได้ทักทายนะครับเมื่อวานนี้ก็ ตอนออกรถไถใหม่ก็บ่ได้ทายพี่ให้พี่น้องลงในเบิ้งเลยยากหลายครับพี่น้องครับ ยากนะครับจักมันยากยังแน่แล่ลบไปลบมาครับ ผมมีเวลาจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง แล้วก็อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อากาศร้อนมากนะครับสำหรับ อยู่อุบลเฮา อากาศร้อนหลาย ต่อก็ได้วัยรุ่นไทเท่อย่างดี เบิ่งการดันดินกัน จมจะครับตัวรถไม่หลายนะครับจัดให้หนึ่งขั้น ติดหนี้เติมกันไป ดาวนี่เดี๋ยวจ่ายอยู่ประมาณ 43,000 ครับพี่น้อง ผมใช้ไปนะ43,900นะครับ แต่ว่าเงินดาวอีหลีเนี่ยอยู่100,000ครับ มันก็มีค่าซอยมีค่าแนะนำมีค่าอย่างนี้ละหลายๆอย่างนะครับที่เพิ่นลดให้ แล้วก็ผ่อนอยู่ ปีละนะครับปีละ152,000นะครับ152,000ระยะเวลา7 ปีนะครับ7 ปีด้วยกันนะครับ ปีละ152,000 7 ปีต้อนรับกันนี่ แต่ไม่มีงวดย่อยนะครับบ่มีงวดย่อยเพราะว่าเขาเป็นลูกค้า เก่านะครับพี่น้องลูกค้าเก่า สีบ่มีงวดย่อย สีเป็นงวดปีเลย งวดปีนะครับ ใส่ปีนี้กับปีหน้าพวกเรายังจ่ายเพิ่นอีกเท่านึงนะครับแสนกว่าบาท ปีละ150,000ต้นเอาพี่น้อง <laughs> เอ้ยนะครับ ก็ แรงดีกว่า50ที่เคยใช้อยู่นะครับ แรงดีกว่า50ที่เคยใช้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด เวียดหน้าเวียดหลังเอาท่วงนะครับเพิ่นท่วงมาให้ แต่ครับรถไถไม่เฮ็ดคือห่าวครับ <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่นะครับโดนๆมาคลิปหนึ่งพี่น้อง ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคู่มือนะครับแต่ก็คิดฮอดคิดถึง FC วัดสมองสุบอนคือเก่านะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้เป็นความจริง สิสูงกว่าถนนอยู่ประมาณสัก60 เส้นนะครับของเขาถมนะครับขอบคุณไอเฮีย จากบริษัทร่วมสินไทยนะครับ ไองานในการพอได้ สู้กันไป พอได้เฮ็ดกันไป แห้งดีแห้งดีพี่น้อง เอาคำว่าอยากได้นะครับพี่น้องไปติดต่อเลย ต้อนรับรถไถคูโบต้านะครับ รุ่นนี้ ใบมีดผมวัดได้195 เส้นนะครับเมตร95การรถดำผู้ใดกว้างๆเนี่ยก็ขึ้นได้ครับ รถดำผมมีขั้นหนึ่ง2 เมตรแต่ว่าเสียวขึ้นก็โอ้ นะครับห่างแค่4 เส้นครับ ขึ้นยากขึ้นกันต้องขึ้นตรงๆนะครับที่จะขึ้นได้ เปิดเกียงเรียบร้อย มาดันนะพี่แล้ว สมใจอยากครับ สมใจอยากสมใจอยากขับรถใหม่ครับ ไม่สดๆนะครับพี่น้องนี่ไม่สดๆที่ผมได้มาเมื่อวานนี่ครับ ปีนี้ก็ จักเป็นยังไงดอกออกแต่รถ <laughs> เอา นะครับสำหรับคันนี้ก็ได้มาเมื่อวานใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับสำหรับเจ้าคูโบต้า MU4902 ครับ ต่อสู้ออบกอดต่อสู้ครอบครัวเขาจะก็เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับ เราก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนขอบคุณพี่น้อง FC สุขหมอนสุบอลนะครับ ที่สนับสนุนเบิ้งคลิปใจเอกนะครับแล้วก็ สนับสนุนใส่การใส่งานเอื่นใส่งานเฮ้านะครับเอื่นใส่งานทีมงานนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องการถมทีคุดสาถมที เบิร์ดสุหมองสุบอลสุยางนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปด้วยนะครับ มีงานมีการเทื่อต่อไปครับพี่น้องอย่าลืมเอื่นใส่เอื่นหาคือเก่านะครับหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับกลับผมใจหนุ่มท่อนนะครับเบอร์โทรศัพท์0863921131ครับ 0863921131นะครับเอื้อนใส่เอื้อนหาน้ำเนนะครับ ตอนนี้รถเทรลเลอร์เราก็ มีมาแล้ว 12 ล้อนะครับ พร้อมที่จะไปทั่วราชอาณาจักรนะครับ <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามในช่องอุบลดับสิงห์กันเด้อนะครับฝากพี่น้องกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำเนี่ยนะครับคลิปนี้กาเสียมลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้านะครับโชคดีมีชัยมีเงินใส่หลายๆครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ